สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ Inside at TV ค่ะ รายการที่จะพาคุณนะคะไปเจาะลึกทุกเรื่องราวของโลกภาพยนตร์ วันนี้เราก็ยังคงมีในเรื่องราวภาพยนตร์ทั้งไทยและก็ต่างประเทศ มาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมได้ทราบกันนั่นเองค่ะ อย่างตอนนี้เราจะพาคุณผู้ชมนะคะไปรู้จักกับค่ายหนังน้องใหม่ของบ้านเรานี่แหละ ที่ตอนนี้ไม่มีใครไม่รู้จักกับเขาแล้วกับ GDH 559 ค่ะส่วนทางด้านวงการต่างประเทศเราจะเจาะไปถึงรายได้นะคะของภาพยนตร์ไซไฟแห่งปีอย่าง Star Wars ค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะเขาทำรายได้ไปได้มากเท่าไหร่กันแล้ว ได้รู้กันแน่นอน เพราะทีนี้แล้วเราก็มีเรื่องราวภาพยนตร์ของ Triple X The Return of Xander Cage ที่เรื่องนี้เนี่ยเขาว่ากันว่าได้พี่จาพนมไปกวนทีมกันอีกด้วยนะคะ จะมีอะไรมากกว่านี้กันหรือเปล่างั้นเดี๋ยวเราไปอัปเดตพร้อมๆกันเลยค่ะ กับช่วงนี้ New Insight ค่ะ เริ่มต้นด้วยข่าววงการค่ายหนังไทยน้องใหม่ที่เพิ่งจะเปิดตัวกันไปเมื่อต้นเดือนมกราคมนะคะกับค่าย GDH 559 ยังคงบริหารงานโดยพี่เก้งจีระมาลกุล ผู้กำกับชื่อดังค่ะ โดยเขาบอกว่าตัวย่อ GDH ย่อมาจากคำว่า Gross Domestic Happiness หรือว่าหน่วยที่จะวัดความสุขของคุณผู้ชม และสำหรับตัวเลข 559 ก็หมายถึงฤกษ์วันเปิดบริษัทและจำนวนผู้ถือหุ้นถึง 59 รายว้าว แต่ก็ยังมีผู้ถือหุ้นรายเดิมของ GTH อยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็น GMM Grammy และ Hub Ho Hin แบบนี้ก็น่าจะทำให้แฟนๆ ใจชื้นได้พอสมควร แต่ก็ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะ ย้ำมาว่าปีนี้จะมีผลงานของผู้กำกับโต้งบรรจง และโอภาคภูมิ ให้เราได้เห็นแน่นอน เรื่องอะไรก็คงจะต้องรอกันไปก่อนนะคะ มาที่วงการภาพยนตร์ต่างประเทศกันบ้างเริ่มด้วยภาพยนตร์ไซไฟ Star Wars The Force Awakens ที่สามารถทุบสถิติรายได้หนังทำเงินในอเมริกามาเป็นอันดับหนึ่งแซงหน้าโค่นแชมป์เก่าอย่างอวตารขึ้นแท่นหนังทำเงินสูงสุดตลอดกาลในสหรัฐอเมริกาค่ะ ดูได้จากรายได้ที่รายงานโดยเว็บไซต์ Box Office Mojo แต่เมื่อไปดูรายได้ทั่วโลกก็ทำผลงานได้ดีไม่แพ้กันนะคะ ก็คืออันดับที่ 3 ด้วยรายได้ 1,733 ล้านเหรียญสหรัฐ ทั้งนี้แล้วถูกคาดการไว้อีกนะคะว่าจะทำรายได้จากทั่วโลก 2.2 ถึง 2.4 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งก็ยังมีลุ้นครองอันดับ 2 นะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยไททานิกได้ทำผลงานไว้ดีมากๆ ด้วยรายได้ 2,186 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ของผู้กำกับเจมส์คาเมรอนค่ะ ยังไงเอาใจช่วยนะคะ มาที่ภาพยนตร์แอคชั่นภาคต่อของ Triple X The Return of Xander Cage ตอนนี้เตรียมเปิดกล้องถ่ายทำกันแล้วในประเทศฟิลิปปินส์ที่สำคัญค่ะ หนุ่มล่ำวินดีเซลยังคว้าตัวจาพนม กลับมาโชว์ฝีมือในเรื่องนี้อีกด้วย แต่ที่ยิ่งไปกว่านั้นนะคะก็คือยังได้ซูเปอร์สตาร์แถวหน้าเอเชียอย่างเจ็ตลีมาร่วมแสดง แค่นี้ก็ทำให้น่าดูแล้วนะคะ ซึ่งโปรเจกต์นี้ยังคงได้ทีมนักแสดงชุดเก่าค่ะ อย่างซามูเอล แอล แจ็กสันกลับมาสวมบทหัวหน้าหน่วยสืบราชการลับเหมือนเดิมเลยนะคะ ภายใต้การกำกับของดีเจคารูโซนั่นเองค่ะ น่าจะเป็นอีกหนึ่งเรื่องนะคะที่เราจะต้องติดตามกันให้ดีเลย และถ้าเข้ามาเมื่อไหร่เราจะนำมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันอย่างแน่นอน แต่ก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะคะว่าพี่จาพนมค่ะ เคยให้สัมภาษณ์ว่าเจ็ตลีนี่แหละคือ action star ที่เขาอยากจะร่วมงานมากที่สุด ตอนนี้สมใจอยากแล้วนะคะไงอดใจรอชมภาพยนตร์เรื่องนี้กันให้ได้เลยเอาละค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปดูหนังกันต่อเลยดีกว่า ซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้กำลังจะเข้าฉายให้เราได้ชมกันแล้วนะคะ กับ The Fifth Wave นั่นเอง หลายๆคนค่ะบอกว่าอยากจะดูมากๆ เพราะว่าติดตามกันมาตั้งแต่ปีที่แล้ว และหนึ่งในนั้นค่ะก็ได้แก่สาวโคอีเกรซมอเรสมารับบทนำในเรื่องนี้อีกด้วย จะน่าสนใจขนาดไหนนะคะ ไปดูตัวอย่างภาพยนตร์เรื่องนี้พร้อมๆกันเลยค่ะ เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะในโลกที่เคยโดนเอเลี่ยนบุกมา 4 ครั้งแล้ว แต่ครั้งล่าสุดเป็นครั้งที่ 5 มันไม่ใช่แค่การบุกรุก แต่พวกมันจะมาทำลายล้างโลก โดยแคสซี่หญิง สาววัยรุ่นต้องรีบตามหาน้องชายของเธอที่พลัดพรากกัน
Drop your weapon.
และนั่นค่ะอาจจะเป็นความหวังเดียว ที่ทำให้เธอต่อสู้ในโลกอันโหดร้ายนี้นี่เอง
I know you're human. Because if you were one of them, you would have shot me already.
At 1:07 a.m., the Odyssey satellite received images of an unfamiliar object moving past Mars. It stopped 250 miles above the Earth and is now orbiting our planet.
We called them the Others.
What do they want?
Earth. That's the reason they're here, Cassie. They need the Earth.
First, they took our power, throwing the world into chaos. Then they took our cities, laying everything to waste. Next, they took our lives with an unstoppable airborne virus.
Worst of all, they took control. The others were already among us, exterminating anyone who survived.
The others are readying themselves for the fifth wave. They have the ability to inhabit human hosts and control their actions. They look just like us.
What do we do now?
Be there for each other.
We can't trust anyone anymore. How are we supposed to fight the others if we don't know what they are?
You weren't ready for the end of the world. I gotta get my brother.
I'll get you there. You don't know anything about him.
The others took Sam.
And I'm gonna go get him.
We're fighting simultaneous attacks on the last metropolitan areas. If the fifth wave succeeds, humanity will be wiped from the face of the earth.
The others see our hope as a weakness, but they're wrong.
This is our home. They will not possess it.
และนี่นะคะคือ The Fifth Wave นั่นเอง ซึ่งเป็นภาพยนตร์นะคะแนวเอเลี่ยนอีกหนึ่งเรื่องที่มาเข้าฉายให้เราได้ชมกันใครอยากจะรู้ว่าจะแตกต่างจากภาพยนตร์เอเลี่ยนอื่นๆกันบ้างหรือเปล่า ก็คงจะต้องไปดูกันแล้วค่ะ วันนี้ในโรงภาพยนตร์นะคะเอาละค่ะ ตอนนี้หมดเวลาของกวางกันแล้วค่ะ กับรายการ Inside at TV ครั้งหน้าจะมีอะไรมาฝากกันอีกบ้างก็ต้องติดตามนะคะ แต่ก่อนจะไปต้องขอขอบคุณกล่องรับสัญญาณดิจิตอลทีวี Leotech ค่ะดิจิตอลทีวีคมชัดไม่มีปัญหาสัญญาณแม้วันท้องฟ้าปิด ขอขอบคุณดูนี่ด้วยค่ะ ซึ่งใครที่อยากจะดูซีรีส์ทันอเมริกาทางภาคไทย บรรยายไทยสามารถเข้าไปดูกันได้กับที่ดูนี่เลยนะคะ เอาล่ะ ตอนนี้ก่อนจะไปก็ต้องขอขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆแบบนี้ด้วยจาก With Connection ค่ะ เจอกันได้ใหม่ในครั้งหน้าและกันกับเรื่องราวภาพยนตร์กันอีกมากมาย จะมีอะไรกันอีกบ้างต้องติดตาม และพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
ดูนี่ บริการที่อัดแน่นไปด้วยซีรีส์ชั้นนำมากมายหลากหลายแนว พร้อมให้คุณเลือกสรร ทั้งหมดถูกรวบรวมไว้ใน ดูนี่
สิ่งที่ชอบมากที่สุดก็คือเรื่องแรกคือเรื่อง Glee ครับ GLEE Glee ครับ
ชอบซีรีส์เรื่อง Doctor Who ค่ะ เพราะว่าสนุกสนานแล้วก็เกี่ยวกับการเดินทางข้ามเวลาด้วยค่ะ
ซีรีส์แนวสืบสวนสอบสวนที่ชอบที่สุดก็จะเป็น NCIS ครับ
ตอนนั้นเพื่อนแนะนำว่ามันมีซีรีส์เชอร์ล็อกนะ ดูง่ายสนุกด้วยอะค่ะ
ที่ชอบในเรื่องนี้นะครับ เพราะว่าซีรีส์นี้ได้ใส่ในรายละเอียดความดราม่าแล้วก็เรื่องจริงในสังคมที่ตีแผ่ภายในซีรีส์ครับ
อาจจะเป็นที่ตัวนักแสดง แล้วก็อย่างเช่นพระเอกเชอร์ล็อกโฮมเนี่ยมันมีความเป็นเชอร์ล็อกเหมือนเขาเป็นเชอร์ล็อกจริงๆ
ซีรีส์เรื่อง NCIS ก็จะมีความแตกต่างจากซีรีส์แนวสืบสวนสอบสวนทั่วๆไปก็คือการทำงานของเจ้าหน้าที่ในทีมเนี่ยครับก็จะมีความเหมือนครอบครัวทำให้บางทีเราก็จะไม่รู้สึกเครียด
ซีรีส์เรื่องนี้แตกต่างจากเรื่องอื่นๆในแนวเดียวกัน เพราะว่าการเดินทางข้ามเวลาแล้วก็เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ แล้วก็มีความครบรสทั้งแอคชั่นโรแมนติกดราม่าค่ะ
แล้วก็คนที่อยากสนใจนะครับ ไม่รู้จะดูช่องทางไหน แนะนำครับ www.duni.com นะครับ เป็นช่องทางที่ดีอย่างหนึ่ง และสามารถดูได้อย่างถูกลิขสิทธิ์ด้วยครับ
สมัครสมาชิกดูนี่รายเดือนเพียง 159 บาท ติดต่อสอบถามโทร 086 107 2999